คุณสุรศักดิ์บอกว่าอยากสอบถามเรื่องร้านเหล้าในเมืองและวารินชำราบทำไมยังเปิดขายเที่ยวสนุกกันได้ทุกคืนครับ โดยเฉพาะหน้าม.
นี่แหละ
อุบล เห็นซอดแจ้งทุกวันมีมาตรการอะไรหรือเปล่าครับไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจห่วงนักศึกษามากในเรื่องนี้ครับคุณสุรศักดิ์บอกมา
อ้าว ครับ ก็ ส่งข่าวมาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ย้ำทุกจริงๆก็มีคำสั่งเด็ดขาดไปแล้วนะครับว่าการตรวจตาแล้วก็ต้องมีการรายงานซึ่งหลายอำเภอก็ทำแต่ว่าในบางจุดเนี่ยอาจจะ หลงหูหลงตาแต่เชื่อว่านะถ้าความตระหนักของผู้ประกอบการเองด้วยนะครับนะแต่ณเวลานี้นะครับ มันมี ที่เรียกว่า คำสั่งเดิมนะครับนะที่สถานการณ์สีเรายังเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด นะครับมันมีข้อกำหนดให้เรานะครับสำหรับร้านอาหารให้จำหน่ายสุราได้แต่มติกรรมการโรคติดต่อเรายังให้เข้มนะครับว่าหาก การจำหน่ายสุราเป็นเหตุในการมั่วสุมเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งงดได้แต่วันนี้คำสั่งใหม่ออกมานะครับเรากลับไปใช้มาตรการเดียวกับ ของ เดือนเมษาก็คือเราเป็นสีแดงเข้มแล้ว
เมษา
นะตอนนี้ร้านอาหารนะครับร้านข้าวต้มเนี่ย 23 นาฬิกาต้องปิดแล้ว นะแล้วก็เน้นให้ซื้อกลับบ้านหลังเดี๋ยวจะออกข้อกำหนดไปแล้วก็การกำชับให้ปฏิบัติเจ้าหน้าที่ในแต่ละพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจที่ต้องให้มีแผนการตรวจตาโดยวิ่งการจัดชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เนี่ยนะครับต้องลงไปตรวจนะครับแล้วก็ ควบคุมนะครับ ทราบว่าทางหน้ามอบนเนี่ยนะครับซึ่งก็ ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ป่วยติดเชื้อ นะครับแล้วก็สั่งให้มีการปิดไป นะครับแต่ยังเปิดนะครับในกรณีที่ไม่มีสถานบันเทิงลักษณะคล้ายสถานประกอบการที่ตอนนี้กลุ่มเหล่านี้ก็เดือดร้อนแน่นอนครับเพราะว่าปิดมาน่าจะถึง3 เดือนแล้ว นะซึ่งลักษณะของการกิจกรรมนั้นเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เป็น ความเสี่ยงสูงซึ่งใช้มาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนะเราก็อยากจะเปิดเพื่อดูแลแต่ว่า เพื่อให้เขา มี อะไรมีธุรกิจที่จะอยู่ได้แต่ว่าตอนนี้เขาก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่เปิดไม่ว่าจะเป็น ยูบาตะวันแดงหรือสิ่งที่เรียกว่าร้านเหล้าที่มีดนตรีสถานบริการแต่ร้านอาหารที่นะพัฒนาหรือว่า หลบซ่อนเป็นที่นั่งดื่มนะครับ บวกกับ นะครับการ ใช้สถานที่แออัดนะครับอันนี้ก็ยังมีแอบทำอยู่นะครับต้องเรียนว่านะต่อไปนี้ทุกท้องที่นะครับพฤติการอย่างเงี้ยถือว่าเข้าข่าย นะครับผิดเงื่อนไขหรือข้อกำหนดที่ออกมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องลงโทษนะดำเนินการตาม ตามประกาศเนี่ยอย่างเด็ดขาดนะครับก็ ถ้าพี่น้องยังเห็นพฤติการ นะเห็น พื้นที่ใดนะครับผู้ประกอบการใดนะครับยังดำเนินการอยู่นะครับยินดีที่จะรับฟังรับข้อมูลแล้วก็ไปดำเนินการครับครับสำหรับวารินครับเดี๋ยววันนี้สั่งการ
ครับ
ไปอย่างอำเภอท้องที่แล้วก็รวมถึงเทศบาลที่อยู่ในพื้นที่ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ